หัวข้อถัดไปแรงแล้วก็โมเมนต์ของแรงครับ ก็เดี๋ยวดูแรงขนานก่อน แรงขนานก็คือแรงที่มันอยู่แกนเดียวกันแหละ x เหมือนกัน y เหมือนกัน ถ้ามันไปทิศเดียวกันมันก็ส่งเสริมกัน ถ้าคนละทิศกันมันก็หักล้างกันไม่มีอะไรเลย ต่อไปมันจะมีแรงชนิดหนึ่งเรียกว่าแรงคู่ควบภาษาอังกฤษเรียกว่า couple โอเค แรงคู่ควบเนี่ยมันก็เป็น subset ของแรงขนานนะ บางคนถาม subset คืออะไร เราไปดูเอานะ แรงคู่ควบมันเป็นแรงขนาน แต่ว่าจะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามกันและขนาดเท่ากัน ตามฟิสิกส์เลย ตรงกันข้ามกันขนาดเท่ากัน มันต้องหักกันหมด ฉะนั้นซิกมา F จะเป็น0เสมอ ทีนี้พอมันเกิดแรงคู่ควบปุ๊บ มันก็จะมีโมเมนต์ของแรงคู่ควบหรือ moment of couple ย่อด้วย m subscript ด้วย c ครับผม โอเค โมเมนต์ของแรงคู่ควบ อ่ะเรามาดูกันก่อน โมเมนต์คืออะไร โมเมนต์เนี่ย ถ้าเกิดคิดในภาพในหัวตอนนี้ก็คือการหมุน มีแรงกดที่ F1 ตรงเนี้ย เวลามันหมุนก็จะหมุนแบบนี้ใช่ไหม เขาเรียกหมุนทวนเข็มนาฬิกา F2 เนี่ยดันขึ้น ก็ทำให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน โอเค นี่คือประมาณ นี่คือทิศทางของโมเมนต์ โมเมนต์เนี่ยเป็นเวกเตอร์ ก็คือทิศมีทวนเข็มกับตามเข็มเนาะ อย่างในรูปนี้ก็คือทวนเข็ม ส่วนสูตรการคำนวณก็คือโมเมนต์เท่ากับแรงคูณด้วยระยะตั้งฉากของมัน ระยะตั้งฉากคืออะไร ก็คือระยะห่างระหว่าง F1 กับ F2 ในระยะตั้งฉากของมันนั่นเอง เห็นไหมระยะตั้งฉากก็คือ F1 ไป F2 เนี่ยระยะก็คือ d dog ฉะนั้น mc เท่ากับ F คูณด้วย d ทีนี้มันจะมีคำหนึ่งเวลามันจะหมุนเนี่ย มันจะต้องมีจุดหมุนใช่ไหม แต่ว่าแรงคู่ควบเนี่ยเป็นพิเศษไม่ต้องมีจุดหมุน ก็เกิดโมเมนต์ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเกิดสองข้างพร้อมกันแล้วมันหักกัน โอเค ต่อไปโมเมนต์ของแรงรอบจุดหมุน เรามาดูก่อนจุดหมุนคืออะไร สมมุติจุดสีเขียวตรงนี้คือจุดหมุนใช่ไหมคานตัวนี้มันก็จะหมุนได้แบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดออกแรง F1 เนี่ย มันก็จะหมุนไปอย่างนี้เขาเรียกหมุนตามเข็ม ในขณะเดียวกัน F2 เนี่ยที่มันออกเนี่ยมันก็จะหมุนแบบทวนเข็ม ตามเข็มกับทวนเข็มมันก็จะต้องหักล้างกัน โอเค นี่คือจุดหมุน จุดหมุนเนี่ยบางทีมันก็จะมี support อยู่ข้างล่างมันนะ ไม่ว่าจะเป็น hinge roller pin in slot เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวมีอธิบายต่อไป ตรงนี้รู้ไว้ก่อนว่าตรงนี้คือจุดหมุน โอเค เวลาเราคำนวณเนี่ยโมเมนต์เนี่ยโมเมนต์แรงคู่ควบเมื่อกี้โมเมนต์เท่ากับแรงคูณระยะใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันโมเมนต์ของแรงรอบจุดหมุนก็เท่ากับแรงคูณด้วยแขนของแรง โอเค ซึ่งแขนตรงนี้ก็คือแขนที่ห่างจากจุดหมุนนะ จุดหมุนคือจุดสีเขียวตรงนี้ ถ้าเราจะหา F1 F1 คูณก็ต้องคูณกับ L1 ใช่ไหม แล้วมันหมุนไปทิศนี้ก็คือตาม แสดงว่าตัวนี้เรียกว่าโมเมนต์ตามเท่ากับ F1 คูณ L1 ต่อไป F2 เนี่ยคือโมเมนต์ทวน โมเมนต์ทวนก็จะเท่ากับ F2 คูณ L2 ก็คือระยะตรงนี้ ถามว่า เอ้ย และ F3 เนี่ยมีค่าไหม มีแต่ค่าแรงไม่มีค่าโมเมนต์เพราะอะไร ถ้าคิดตามหลักคณิตศาสตร์ใช่ปะคือมันก็คือ m เท่ากับ F คูณด้วยระยะ L แหละ แต่ว่าระยะมันคือระยะเดียวกับจุดหมุนเลยนี่หว่า ฉะนั้นมันไม่มีระยะก็เหมือน F คูณ0ก็คือโมเมนต์เป็น0ฉะนั้นจุดหมุนเนี่ยมันคือจุดที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการคำนวณเว้ย ตรงไหนที่แรงผ่านเยอะๆ เอาตรงนั้นเป็นจุดหมุนแล้วเดี๋ยวมันจะคำนวณโมเมนต์น้อยลง โอเคไหม get นะ หลักการคำนวณของการหมุนเนาะก็จะมี 3 ข้อ ข้อแรกเลย วาดรูปแล้วก็ใส่แรงพร้อมทิศทางให้ครบเลยนะ ตรงนี้แหละจะมีปัญหากันว่าใส่แรงครบหรือยัง เอานิ้วขึ้นมาเลย เรามี 5 นิ้วพอดี แรงเนี่ยมันมีทั้งหมด 5 แรง แรงแรกคือ F ใหญ่คือ external force คือแรงที่โจทย์ให้หรือแรงที่เราออกภายนอก แรงที่โจทย์ชอบถามเนี่ยตัวนี้ ตัวที่ 2 คือ W W คือน้ำหนัก W เท่ากับ mg 3 คือแรงตึงเชือก มีทิศออกจากวัตถุที่สนใจ 4 แรง N ก็คือแรงปฏิกิริยาตั้งฉาก เป็นแรงจะเข้ามีทิศทางเข้าหาวัตถุที่เราสนใจ แล้วก็สุดท้ายแรงเสียดทาน ก็มีทิศตรงข้ามกับทิศที่มันจะเคลื่อนที่ ถ้าใส่ครบ 5 แรงแล้วก็คือครบไม่ต้องมาแบบลีลาว่าครบหรือยังนะ ยกนิ้วขึ้นมาเลย 2. เลือกจุดหมุนเป็นจุดที่แรงผ่านมากที่สุดก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ ถ้าเลือกจุดที่แรงผ่านเยอะๆ ตรงพวกนั้นก็จะไม่มีโมเมนต์เกิดขึ้น มันก็จะคำนวณสะดวก แต่ถ้าแบบ ไม่อยาก take ตรงนี้อยาก take ตรงอื่น ก็แล้วแต่เอาตามลำบากเลย แล้วก็ take สมการซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ0ก็คือ m ตามเท่ากับ m ทวนนั่นแหละ โอเค แล้วก็ 3 เลยใช้หลักสมดุลของแรงซิกมา F เท่ากับ0ในการแก้ปัญหา โอเคครับ หลักการคิดก็จะมีแค่นี้เอง บทนี้ง่ายหน่อย ไม่ใช่บทสี่หัวข้อ x y z โครงลวดมีแรง 30 นิวตันกระทำที่ z ในทิศตั้งฉากกับ zy ดังรูป จงหาความแตกต่างระหว่างโมเมนต์ของแรงดังกล่าวรอบจุด x และก็รอบจุด y โอเค ก็คือเขาบอกให้ take จุด y เป็นจุดหมุนกับจุด x เป็นจุดหมุนนั่นแหละจุด y เป็นจุดหมุน ฉะนั้นสูตรของโมเมนต์รอบแกน y ใช่ไหมก็ต้องเป็นแรงอะไร แรงคูณกับระยะตั้งฉากใช่ไหมโอเค แรงคือเท่าไหร่ 30 นิวตัน ระยะตั้งฉากคือเท่าไหร่ครับ ก็คือระยะนี้นี่แหละ 3 เมตร ตรงนี้นี่แหละ ก็ 30 คูณ 3 เป็น 90 หน่วยก็เป็นนิวตันเมตร โอเคครับ ถัดไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นโมเมนต์รอบแกน x อะ โมเมนต์รอบแกน x ปึ๊บ โอเค แล้วระยะรอบแกน x เป็นเท่าไหร่ก็เหมือนถอยไป เหมือนถอยแรงมันไป ชึบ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  ตรงนี้ก็มีแรง 30 นิวตันผ่านนะ ระยะตั้งฉากก็คือระยะนี้นี่เอง ก็คือ 3 เมตรเหมือนเดิม ฉะนั้น mx เท่ากับ f คูณ l ก็เป็น 30 คูณ 3 ตอบ 90 นิวตันเมตรเหมือนเดิม แต่คำถามเขาถามว่าจงหาความแตกต่างระหว่างโมเมนต์รอบจุด x แล้วก็จุด y ใช่ไหมแล้วถ้า m ตอบ 0 ครับ 90 ลบ 90 ได้ 0 โอเค คานงอรูปมุมฉากถูกกระทำด้วยแรง F1 และ F2 ดังรูปทำให้คานอยู่ในสภาพสมดุล กำหนดให้คานนี้มีมวล 8 กิโลกรัมต่อความยาว 1 เมตร จงหาขนาดของแรง F1 ถ้ากำหนดให้ขนาดของแรง F2 เท่ากับ 3 นิวตัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่แรงกันก่อนเลย เริ่มต้นโจทย์ให้มาก็คือ F2 เท่ากับ 3 นิวตันใช่ไหมโอเค จากนั้นน้ำหนักคาน 8 กิโลกรัมต่อ 1 เมตร แล้วน้ำหนักคานเนี่ยคานสม่ำเสมอก็น้ำหนักลงตรงกลาง โอเค ตรงนี้เนาะก็ mg ลงตรงนี้ของคานก็ 8 กิโลกรัมก็เป็น 80 นิวตัน ตรงนี้ก็ 2 เมตรเนาะก็ต้อง 160 นิวตัน โอเค ต่อไปเราแอบรู้ก่อนแล้วว่าโมเมนต์เนี่ยมันคือแรงคูณระยะตั้งฉาก ฉะนั้นเราหาระยะตั้งฉากเอาไว้รอเลยดีกว่า เห็นนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวหาระยะตั้งฉาก ตรงนี้ก็คือตรีโกณกับพีทาโกรัสธรรมดานะ โอเค ถ้าตรงข้าม 90 เป็น 1 ใช่ไหมตรงข้าม 30 ก็ต้องเป็น1ส่วน2แล้วตรงข้าม 60 ก็ต้องเป็นรูท3ส่วน2โอเค ในทำนองเดียวกันอีกข้างหนึ่งก็เช่นกัน เปลี่ยนสีปากกาก่อนชึบมา โอเค ตรงข้าม 90 เป็น 2 ตรงข้าม 30 ก็ต้องเป็น 1 ตรงข้าม 60 ก็ต้องเป็นรูท3โอเค ได้ระยะหมดแล้ว จากนั้นมาเลือกจุดหมุน จุดหมุนข้อนี้ตรงไหนก็ได้นะ แต่ตรงที่ถ้าเลือกแล้วน่าจะชีวิตง่ายสุดก็น่าจะจุดนี้แหละ โอเค เลือกตรงนี้เป็นจุดหมุน ฉะนั้นเราเริ่มเลย ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ 0 m ตามเท่ากับ m ทวน โอเค มาดูก่อนตัวไหนเป็นตามเข็มบ้าง ตัวที่เป็นตามเข็มก็คือ F เดี๋ยวเริ่มก่อนเลยก็คือ F2 เนาะ F2 เนี่ยมันจะหมุน มันจะพยายามทำให้คานตัวนี้หมุนตามเข็ม ระยะของมันระยะตั้งฉากก็คือตรงนี้เลยเห็นปะก็เหมือนเลื่อนไปที่จุดหมุนตรงนี้เลย ก็คือ3คูณด้วย2โอเค ข้อนี้จะไปช้าๆหน่อยนะ ข้อหน้าจะเร็วกว่านี้อีก โอเค3คูณกับ2จากนั้นก็คือน้ำหนักใช่ไหม160 นิวตันระยะตั้งฉากของมันก็คือเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้เนี่ยไอ้สีแดงเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้ระยะของมันก็คือ1ทั้งหมดเนี่ยคือ1แต่คานสม่ำเสมอน้ำหนักลงตรงกลางฉะนั้นก็คือ1ส่วน2มันก็คือ160คูณด้วย1ส่วน2นี่ระยะตั้งฉาก ต่อไป m ทวน นี่เลยน้ำหนัก80 นิวตันเนี่ยระยะมันก็คือตรงนี้ทวนยังไงเนี่ยมันพยายามจะหมุนเนี่ยไอเนี่ยมันพยายามจะทำให้คานเนี่ยหมุนทวนเข็ม โอเคเนี่ยปุ๊บ ระยะมันก็คือรูท3ส่วน2หาร2อีกทีหนึ่งเป็นรูท3ส่วน4โอเค80คูณด้วยรูท3ส่วน4แล้วก็ตัวสุดท้าย F1 ตัวที่เขาหาเลยเนี่ย F1 เนี่ยเห็นไหมมันก็พยายามทำให้ทวนเหมือนกันระยะของมันก็คือระยะตั้งฉากก็คือตรงนี้เลย1เมตรก็คือ F1 คูณด้วย1นั่นเอง คิดเลขออกมาครับเลขน่าเกลียดมากเลยแป๊บนึงนะ160หาร2 80บวกด้วยเป็น86โอ้โห80รูท ติดไว้เลยแล้วกัน344ลบ80รูท3นิวตันครับตอบเท่านี้โทษทีนะ คานสม่ำเสมอ2กิโลกรัมยาว1เมตรมีไม้หมอนหนุนไว้ที่กึ่งกลางคานคือจุด P และมีมวลแขวนไว้ดังรูปถ้าต้องการให้คานอยู่ในแนวระดับจะต้องแขวนมวลทางขวามือของจุด P ตำแหน่งใดถ้ากอไก่ให้มวล P หนัก4กิโลและขอไข่มวล P หนัก6กิโลก็เป็นโจทย์ง่ายๆ2ข้อครับ คืองี้เดี๋ยวเราใส่แรงก่อน คานมีน้ำหนัก2กิโลใช่ไหมก็ต้องลงตรงกลางแบบนี้ ก็20นิวตันตัวอื่นๆก็เท่าไหร่ 40 นิวตัน 80 นิวตัน ตรงนี้ก็ 80 นิวตัน เขาถามว่าถ้าเขาจะแขวน P ใช่ไหมสมมุตินะ P ลงมาแบบนี้ จึ๊บ เนี่ย ระยะมันจะห่างจากจุด P เนี่ยเท่าไหร่ เขาถาม L ตัวนี้ โอเค แล้ว P ก็เป็น 40 นิวตัน ไม่ก็ 60 นิวตันนะ ตามโจทย์ที่เขาบอกมา ครับ ก็เลือกจุดหมุนก่อนมา ก็จุดหมุนก็เลือกเป็นจุดนี้แหละ ง่ายดี จะได้ไม่ต้องคิดน้ำหนักคาน โอเคครับ ก็ ทางด้านซ้ายมือของจุด P นะ ก็คือ 4 กิโลกับ 8 กิโลเนี่ย ตัวเนี้ยจะพยายามหมุนทวนเข็ม ส่วนด้านขวามือเนี่ยจะพยายามหมุนตามเข็มเนาะ แล้วก็จับซิกมาโมเมนต์เท่ากับ 0 ใช่ไหมก็ m ทวนเท่ากับ m ตาม m ทวนมีใครบ้างนะ ก็มี40 นิวตัน 40 นิวตัน ระยะตั้งฉากเป็น โอ้ เดี๋ยวเรามาใส่ระยะกันก่อน เขาบอกว่าคานยาว 1 เมตรใช่ไหม ข้างขวา 50 เซน ตรงนี้ 40 เซน งั้นก็ต้องตรงนี้ก็ต้อง 10 เซนครับ โอเค ที่เหลือก็รู้หมดละ ก็เป็น 40 คูณด้วยระยะถึงจุดหมุนเลยก็คือ 50 บวกด้วย 80 คูณระยะก็คือ 40 หน่วยเป็นเซนนะ เท่ากับ P คูณด้วย L บวกด้วย สุดท้ายก็เป็น 80 นิวตัน คูณด้วย 50 โอเคครับ สมการเป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้เราก็มาดู กอไก่ใช่ไหม กอไก่เนี่ย กอไก่ก็คือแทน P ด้วยเท่าไหร่ แทน P ด้วย 4 กิโลกรัมก็คือ 40 นิวตัน ก็จะหา L ออกมาได้เป็นเท่าไหร่ คิดเลขครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มากดเครื่องคิดเลขก่อน ถ้าเกิดว่าเราเอา 4 กิโลกรัม ตำแหน่ง P คือ 30 เซน โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอา 40 อ่ะ เราใช้เป็น 60 ก็คือ 6 กิโลกรัมล่ะ ระยะเป็นเท่าไหร่ ก็ 20 เซนครับ ตอบครับแค่นี้แหละ โอเค ตามรูปที่กำหนดให้ M1 ต่อ M2 ต่อ M3 จะมีค่าเท่าไหร่ ถ้าคานแต่ละอันไม่มีน้ำหนักและระบบสมดุล โจทย์ประเภทถามอัตราส่วนก็คือเรากำหนดเลขเองได้เลย ก็ถ้ามั่วๆขึ้นมาเลยนะ ดูคานตัวนี้ก่อน คานตัวล่างนะ ระยะทางซ้าย L ส่วน2ทางขวา L ส่วน2ใช่ปะแล้วก็แขวนมวล M2 M3 อยู่แล้วอยู่สมดุลด้วย ระยะก็เท่ากันแปลว่ามวล M2 กับ M3 เนี่ยควรจะต้องเท่ากันด้วย งั้นก็สมมุติให้ M2 เป็น 1 กิโลกรัมก็แล้วกัน M3 ก็เป็น 1 กิโลกรัม โอเค แรงลง 2 กิโลกรัมแปลว่าตรงนี้ก็เหมือนกับแบกน้ำหนักอยู่ 2 กิโลกรัมก็คือ 20 นิวตันเนาะ โอเค เราก็มาคราวนี้เรามาคำนวณ M ทวน M ตามของด้านบนได้แล้ว แล้วเทคจุดหมุนตรงนี้ โอเค มา M ทวนเท่ากับ M ตาม มา M ทวนใช่ไหมก็คือตัวอะไร M1 เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีถ้ามันได้หมุนเนี่ย M1 เนี่ยจะหมุนทวนเข็มก็คือ M1 คูณด้วย 2L ส่วน 3ส่วน M ตามก็คือ20 นิวตันเนาะ20 นิวตันคูณด้วย L ส่วน 3 ก็ L ส่วน 3 ตัด L ส่วน 3 ฉะนั้น M1 เนี่ยจะเท่ากับ20หาร2 10 นิวตัน หรือ M1 เนี่ยก็คือ เท่าไหร่ 1 กิโล ฉะนั้นคำตอบ M1 M2 M3 ตอบเท่าไหร่ครับ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 โอเค มันคือโจทย์แบบสมมุติเลขขึ้นมาได้เลย คานสม่ำเสมอหนัก 20 นิวตัน จงหาน้ำหนัก W ที่มากที่สุดที่ทำให้ระบบนี้ยังคงสมดุลได้พอดี โอเคครับ ไฮไลท์ทำให้ระบบคงสมดุลไว้ได้พอดี ตรงเนี้ยถ้าน้ำหนัก W มันปกติใช่ปะมันก็คานก็จะอยู่สภาพนี้แหละ ไม่เอียงซ้าย แต่ถ้า W มันหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆใช่ปะคานมันจะเอียงลงทางซ้ายแบบนี้เว้ย ก็เสมือนกับไอ้ตรงแรงตึงเชือก T2 เนี่ยโดนยกขึ้น ก็จะมีแรงตึงเชือกแล้ว ทีเนี้ย เดี๋ยวเราใส่นี่กันดีกว่า จะได้ไม่งงปึ๊บ ให้ตรงนี้เป็น T1 แล้วกันนะ ให้ตรงนี้เป็น T2 เขาบอกว่าที่ทำให้ระบบยังคงสมดุลได้ พอดีก็คือให้ T2 เนี่ยเป็น0ก็คือยังไม่ต้องให้มันมีแรงตึงอ่ะ ถ้ามีแรงตึงปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่สมดุลแล้วมันจะเอียงไง ฉะนั้นให้ T2 เป็น0ทีนี้ แล้ว T1 เราก็ไม่ได้อยากจะหาเราก็เทคจุดหมุนตรง T1 ไปเลย โอเค แล้วเขาบอกเลยอีกคานสม่ำเสมอหนัก 20 นิวตัน โอเคคานสม่ำเสมอหนัก 20 นิวตัน แล้วระยะล่ะ ระยะลงก็คือครึ่งหนึ่งของคานนะ คือคานสม่ำเสมอลงตรงกลาง แสดงว่าตรงนี้เป็น 5L ข้างนี้ก็ 5L ปุ๊บ ตัวนึง 3L ไปไล่ระยะเอานะ ไม่ยากแล้ว ก็เป็น M ตามเท่ากับ M ทวน ตัวไหนเป็นตามครับ 20 นิวตันเป็นตามก็คือ 20 คูณกับ 3L ส่วน M ทวนใช่ไหม ก็เป็น W คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 2L ครับ มีอะไรตัดได้อีก L ตัด L W ออกมาเป็น 20 40 60 หาร 2 ตอบ 30 นิวตันครับผม น้ำหนัก 12 กิโลกรัมวางอยู่บนแผ่นกระดานไม้สม่ำเสมอหนัก 1 กิโลกรัม ซึ่งแขวนด้วยเชือก 2 เส้น ก็น้ำหนักนี้คล้องผ่านรอกเกลี้ยง แล้วแขวนกับน้ำหนัก 3 กิโลกรัม จงหาแรงดึงเส้นเชือกทั้งสอง โอเค เริ่มต้นวาดรูป รูปไม่ต้องวาดเขามีแล้ว ต่อไปใส่แรงเนาะ แรงมีอะไรบ้างอ่ะ มีแรง F ภายนอกมีไหม เอานิ้วขึ้นมาเลยนะ ที่บอกให้นับ 5 อันอะแรงภายนอก F ไม่มี แรงตึงเชือกมีไหม มี เป็น T1 T2 ก็คืออันที่เขาถามนี่แหละ มีอะไรอีก แรงน้ำหนัก แรง W น้ำหนักมีอะไรบ้าง เขาบอกคานสม่ำเสมอต้องลงตรงกลาง เข้าคานยาว 3 เมตรใช่ป่ะ น้ำหนักก็ลงตรง 1.5 เมตร น้ำหนักสม่ำเสมอ หนัก 1 กิโลกรัมก็คือ 10 นิวตัน แล้วเขาบอกว่าน้ำหนัก 12 กิโลวางอยู่บนแผ่นกระดานใช่ไหม ตรงเนี้ยมันเป็นระบบลอกนะเว้ย คือมันมีการช่วยกันอยู่ ถ้าเกิดว่ามันวางมวล 12 กิโลกรัมตรงนี้เลยเนี่ย น้ำหนักก็คือ 120 นิวตัน แต่ทีเนี้ยมวล 12 กิโลกรัมเนี่ย มันโดนช่วยพยุงอยู่ 3 เว้ย ตรงนี้ดังนั้นแรงที่ลงจริงๆอ่ะ 12 ลบ 3 90 นิวตันนะ ข้อนี้เอามาวัดแค่นี้แหละว่ารู้หรือเปล่า ว่าตรงเนี้ย 90 นิวตัน ไม่ใช่ 120 โอเคไหม มีอะไรอีก แรงเสียดทานไม่มี แรง N แรงปฏิกิริยาไม่มี โอเคมา จงหาแรงตึงเชือกทั้งสอง เรามา take จุดหมุนกันก่อนเลย จุดหมุนจะ take ตรงไหนดี take ตรง T1 หรือ T2 ก็ได้นะ เพราะว่าเขาถามแรงตึงเชือกไง ต้อง take ตัวหนึ่งก่อนเพื่อให้หาอีกตัวหนึ่งได้ take ที่ T2 แล้วกันระยะจะได้ดูง่ายๆหน่อย มา ก็มาขึ้นเลย M ตามเท่ากับ M ทวน มีตัวไหนเป็นตามบ้างเนี่ย T1 เป็นตาม T1 เป็นตาม 90 เป็นทวน 10 เป็นทวน โอเค T1 ระยะทั้งหมดเท่าไหร่ 3 เมตร 90 ระยะเป็นเท่าไหร่ 2 เมตร แล้วก็ 10 ล่ะ ระยะ 1.5 โอเค คิดเลขมาครับ T1 เป็นเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลข 90 คูณ 2 ลบด้วย 10 คูณ 1.5 ทั้งหมดหาร 3 ได้ 65 นิวตันครับ โอเค พอตรงนี้เป็น 65 นิวตันแล้วใช่ไหม เรารู้แล้วต่อไปเราใช้ซิกมา F เท่ากับ 0 แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นคืออะไร T1 บวก T2 แรงลงก็คือ 90 บวก 10 ฉะนั้นถ้า T1 เป็น 65 T2 เป็นเท่าไหร่ 100 ลบ 65 35 นิวตันครับ จบ แท่งเหล็กยาว L หนัก 120 นิวตัน มีน้ำหนัก W1 และ W2 แขวนไว้ที่ปลาย พยุงด้วยเชือก A และ B กำหนดให้ W2 หนักเป็น 2 เท่าของ W1 จงหาค่ามากที่สุดของ W ในหน่วยนิวตันที่จะแขวนอยู่ได้โดยเชือกไม่ขาด ทั้งนี้กำหนดให้เชือกแต่ละเส้นทนแรงดึงได้เพียง 500 นิวตันเท่านั้น โอเค เริ่มต้นเดี๋ยวเราอ่านโจทย์ใส่แรงก่อนเนาะเขาบอกว่า W2 หนักเป็น 2 เท่าของ W1 ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราค่าตัวแปรนี้ทิ้งเลย ให้ W1 เนี่ยเป็น W แล้วก็บอก W2 หนักเป็น 2 เท่าของ W1 ใช่ไหมงั้น W2 เนี่ยเป็น 2W โอเค มีอะไรอีก คานสม่ำเสมอ ไม่มีสม่ำเสมอ หนัก 120 นิวตันอ่ะ ก็ลงตรงกลางปึ๊บ 120 นิวตัน เขาบอกว่าแรงตึงเชือกแต่ละเส้นเนี่ยทนได้500นิวตันโอเค ทีนี้ทำโจทย์มาตั้งนานนะก็ควรจะสังเกตได้แล้วนะไม่รู้จุดไหนอ่ะ take moment ที่จุดนั้นจะได้ไม่ต้องคิดเขาบอกกำหนดให้แต่ละเส้นทนแรงดึงได้เพียง500นิวตันแล้วก็สมมุติอะเส้นไหนก็ได้จะ TA หรือ TB ก็ได้ให้มันเป็น500นิวตันแล้วไปหาอีกเส้นหนึ่งโอเคก็สมมติ TB ก็แล้วกันนะเป็น500นิวตัน โอเคแล้วก็จุดหมุนก็ไป take ที่ TA เพราะว่าเราจะไม่รู้2อย่างพร้อมกัน มาครับมาดูกันอ้อเดี๋ยวมีระยะอีกระยะที่เราต้องหาอีก ระยะ120นิวตันเนี่ยคานตรงกลางไป TA ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ L ส่วน 4โอเค มาเริ่ม M ทวนเท่ากับ M ตาม มีอะไรเป็นทวนบ้างก็มีตัว W ทางซ้ายมือใช่ไหมก็เป็น W คูณด้วย L ส่วน 4มีอะไรอีก TA ไม่ต้องคิด ต่อไปตามล่ะตามก็เป็น120คูณด้วย L ส่วน 4บวกด้วย อ้อ โทษดูไม่ครบเอง มันจะมีแรง TB มาช่วยด้วยนี่ไงก็คือ TB ก็เป็นแรงตามเหมือนกัน ก็บวกด้วย TB ระยะมันก็คือเท่าไหร่ L ส่วน2โอเค แล้วก็ M ตามก็จะเป็น120คูณด้วย L ส่วน4บวกกับ 2W คูณด้วยเท่าไหร่ครับระยะก็คือ L ส่วน2บวก L ส่วน4ก็เป็น 3L ส่วน4โอเคมีอะไรตัดได้บ้าง L ตัด L ตัด L โอเค W ส่วน4บวกด้วย500ส่วน2เท่ากับ120หาร4 30บวกด้วยL ยังตัดไม่หมด ปึ๊บ บวกด้วย 2W 2 3 2 6 6W ส่วน4ทีนี้ย้ายข้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คิดเลขออกมาตรงนี้เป็น250ลบ30เท่ากับ 6W ส่วน4ลบ W ส่วน4เหลือ 5W ส่วน4คิดเลขครับ W เป็นเท่าไหร่ก็250ลบ30คูณ4หาร5 W ตอบ176นิวตันซึ่งมันคือตรงไหนครับที่เราตามหาเนี่ยตรงนี้คือ176นิวตันโอเค แล้ว 2W อ่ะก็2เท่าของมันไงก็คูณ2เข้าไปตอบ352โอเคแถมหน่อยแล้วถ้าจะหาแรงตึงเชือก TA ที่เหลือล่ะหาได้ไหมก็เอาแรงลงเท่ากับแรงขึ้นนะแรงลงก็176บวก120บวก352แรงขึ้นก็มี500ไปตัวเดียวแสดงว่า TA เป็น148ครับก็ประมาณนี้